สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง multi effect ตัวหนึ่งนะครับ กับ Fender Tone Master Pro เอาตรงๆนะครับ แว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมนึกถึง Helix ก่อนเลย เพราะว่ามันจะมีจอเล็กๆอยู่ที่สวิตช์นะครับ พอเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าไอ้ตรงสวิตช์ที่กดนะครับ สามารถหมุนได้ด้วยเหมือนกับ Quad Cortex เลยครับ ในส่วนของ In Out ด้านหลังนะครับ ก็โห ให้มาโคตรเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะ Send Return นะครับ ให้มาถึง สี่ loop พ่วง effect กันมันเลยนะครับ แบบนี้ ในส่วนของ Converter นะครับ ในสเปคเขาบอกว่าเป็น สามสิบสอง บิต ในส่วนของ Amp Modeling เอาตรงๆก็ทั่วๆไปครับ Fender Vox Marshall หวังว่าในอนาคตจะมีอัปเดตเพิ่มนะครับ แต่ที่ผมชอบนะครับก็คือมี อี วี เอช มาให้ทั้ง สาม Channel เลยนะครับ คือ Green Blue Red ส่วนที่ผมชอบมากเลยครับก็คือในส่วนของภาค Cab Sim คือหน้าตาใช้งานง่ายแล้วก็มีตำแหน่งในการวางไมค์บอกชัดเจน สรุปภาพรวมนะครับ ผมว่า Fender เขาทำการบ้านมาดีนะครับ ที่ดึงเอาข้อดีของหลายแบรนด์มารวมกัน ทีนี้ก็เหลือแค่เฟิร์มแวร์ว่าเขาจะขยันอัปเดตเหมือนแบรนด์อื่นไหม ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ